ดูดิ อร่อยจัดเลยเลอะเทอะหมดเลยอะ เบานี่ เลอะเทอะ โซดาไหวปะเธอ เดี๋ยวก็โดนด่าหรอกน่ะกินเลอะเลยน่ะ ให้นะพูดทำไมอะ เวลากินอย่าพูด
เด็กๆเล็กๆเลยครับเกเรมากเกเรมากคือ
เวลาเคี้ยวเคี้ยวเสียงดังดูดิ ฟัน เธอนี่มันแย่นะเนี่ย ไหวปะ น่าเกลียดทำอะไร เลอะเทอะหมดเลยน่ะ
ลงจากรถมาปุ๊บต้องมีลูกน้องสองคนมาถือกระเป๋า นี่ปิงโตข้างหนึ่งมาเฟียแล้วมาเฟียครับผม
ไม่มีมารยาท
คุณแม่สอนอยู่ครับบอกเพื่อนๆว่าเราไม่ต้องฟัง
บอกแล้วไง เวลากินน่ะห้ามพูด
แม่ทนไม่ไหวครับ
นั่นน่ะยังพูดอยู่แล้วน่ะพูดไม่ฟัง เคี้ยวเสียงดังอีกแล้ว ไหวปะเคี้ยวเร็วอีกเป็นคนเคี้ยวเร็วอย่าเคี้ยวเร็ว เลอะปากเช็ดสิฟันโอ๊ย น่าเกลียด
และการที่ไม่เป็นมาเฟียเป็นแบบไหน
โซดา เป็นผู้หญิงนะทำไมเธอกินเลอะ โอ๊ยไหวปะไม่ไหววะ ชีวิต ไผ่ ไม่สนใจกินต่อ ฉันเป็นอย่างเงี้ยบอกว่าฉันนะโกรธ รักเลย ข้าวโพดต่อ ปากเลอะก็ไม่ต้องเช็ดหรอกเพราะว่า ต่อให้เรียบร้อยแค่ไหนก็โดนด่า เบาๆดีกว่าเดี๋ยวโดนด่า แหม กินเลอะโอ้ย คบไม่ได้ อันนี้อันนี้ เดี๋ยวเสียงดังแล้ว ไม่รู้จักมารยาท ไม่ไหวเลยนะ ชื่ออะไร เธอชื่ออะไร โซดาใช่ไหม โกหกจริงๆชื่อดา แล้วมาแอบว่าโซดาเหรอ มโนเองอะไรเองแล้วก็ว่า ทุกอย่าง อะไรก็ผิด
น้อยคนมากที่มีโอกาสได้อยู่วัด
หลายเรื่อง อย่าให้พูด อย่าให้แจง
ผมก็ยอมรับว่าโอเคหลายคนจะมองผมเด็กวัดผมเป็น
ทำอะไรไปคนก็ไม่รัก
เด็กวัดของผมนี่คือ มันได้อะไรหลายอย่างมากมันเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตคนคนหนึ่งที่เมื่อก่อน
นอนดึกก็ผิด คิดมากก็ผิด
ข้าวให้กินรีดผ้าให้ทุกอย่างแต่ว่า
อย่ามโน
ทุกอย่างต้องดูแลตัวเองครับทำให้เรา
อย่ายึดติดวัตถุ
เราเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็
อะไรอีกวะ
ต้องแบ่งเวลา
เดี๋ยว
ทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งเรื่องของการดูแลเรื่องของการเรียนดูแลเรื่องของ การ
เยอะ ทำไมต้องทำหน้าอร่อยเฮ้ย
ว่าเราได้มาใช้ชีวิตตัวเองได้มาศึกษาต่อแล้ว
ว่า
วัดเป็นที่ที่หนึ่งน่าจะหล่อหลอมคนไปในแนวทางที่ดีงามในอนาคตได้
อะไรเรื่องของเราอะ
มากๆผมอยากจะบอกว่า
ใจพูด
วัดนี่เป็นสถานที่ที่
ปวดหัว
ทำให้คนเนี่ยได้มีจิตใจที่แบบว่ามีสมาธิมากๆครับผมแล้วก็เรื่องของ
แนะนำไปทั่ว ได้เงินใช่ไหม
การเรียนเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆเพราะว่าทุกครั้งที่เรากลับมาบ้านหรือว่าก่อนนอน
ร้านเลอกูเต้เนี่ย ได้ฟรีใช่ปะ เหรอฉันเสียเงินจ้ะ
พระอาจารย์ ที่ สอนเสมอว่าให้เราเนี่ยอย่าลืมสวดมนต์ก่อนนอนอย่าลืมนึกถึงสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีวันนี้มาคุณพ่อคุณแม่นึกถึงคุณครู
อะไรอีก มีคนบอกว่าให้โซดาบอก
นะครับผมแล้วก็จะบอกว่า
ว่าโดนด่าอะไรบ้าง
เราโชคดีที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้
อีบ้าไม่มีงานทำ
วัดเยอะมากๆเริ่มมาอยู่กรุงเทพได้สักพักหนึ่งครับจนเรียนจบมัธยมแล้วการประกวดมันก็เหมือนกับ
รู้ได้ไงวะ คลิปนี้ขอเถื่อนหน่อยเพราะว่า
เป็นเงาตามสะกดเราอีกครั้งหนึ่งใช่ครับตัดสินใจยังไงครับในขณะที่แบบเรารู้สึกว่าเราจะหยุดมันแล้วตอนนั้นผมเคยบอกคุณพ่อคุณแม่ไว้ครั้งหนึ่งว่าเรา
เล่าให้ฟังต้องเถื่อนเพราะคนที่เข้ามาเถื่อนมาก กินอะไรก็อร่อยทุกอย่างไปกินขี้ไป
มีรายการหนึ่งชอบมากคือรายการเดอะสตาร์
ว้าโซดา เฮ้ย
ตามมาตั้งแต่เดอะสตาร์ปีหนึ่งแล้วครับแล้วก็จะบอกพ่อแม่ว่าแม่
กินขี้ แกสิกิน
วันหนึ่งกันจะบินให้ได้
อะไรอีกอะ อ๋อเยอะ
ใช่นั่นคือปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ใช่ครับจนในที่สุดกำลังใจและการเลือกแล้ว
อะไรอีกอะ อันนั้นในนี้ไม่เห็นจะอร่อยเลยว่ะ
อยู่ที่ปี
หวานมาก
นะครับมั่นใจไหม
ขนมนะ
ก่อนการตัดสิน
เบเกอรี่
วันที่จะไปเนี่ย
ก็ต้องหวาน
ไม่มั่นใจเลย
ไม่หวานจะให้ขนมจะให้เบเกอรี่ปะ
ด้วยความที่เราก็มาครั้งแรกแล้วก็เรา
โอ้ย ปวดหัว
ในรุ่นพี่ปีก่อนเนี่ยเขาประกวดกันแล้วก็แบบว่าทุกคนแบบเก่งมากๆเลยครับแล้วตัวเราเนี่ย
โอ้ยเยอะ
ตอนนั้นผมรู้สึกว่า
ไปดีกว่าขอโทษด้วยนะคะขำๆแล้วกัน
เพราะว่า
โซดาก็ขำๆไปเรื่อยเปื่อย
ส่วนใหญ่เอาใจคน
อันนี้เป็นคลิปที่